สวัสดีครับ เช้า ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตลักษณะอากาศประจำวันกันครับพี่น้อง เป็นสภาวะหรือลักษณะอากาศทั่วไปที่จะเกิดขึ้นใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สามสิบ มีนาคม ซึ่งบริบทของอากาศโดยทั่วไปในวันนี้น่าจะออกทรงเมื่อวานนะครับพี่น้อง บ่ายค่ำไปมีการยกตัวตกของฝนนะฮะตามแนวลมสอบ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เป็นลมระดับบนก็คือคล้ายๆเดิมนะฮะแต่วันนี้มีเพิ่มเติมคือมีลมระดับล่างร่วมวงด้วย ซึ่งจะทำให้ฝนยกตัวตกง่ายขึ้น มากกว่าเดิมเล็กน้อย ก็คือมีการขยายพื้นที่ตกจากปัจจัยรายละเอียดอะไรเราไปดูกันเลยครับ โดยในเช้าสายวันนี้มวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่นั้นขยับถอยขึ้นไปอีกเล็กน้อย โดยทิ้งรอยปะทะไอโซบาเกรเดียน หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบสอง ล่องลอยครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาค โดยเกณฑ์เส้นนะฮะเส้นเกณฑ์เย็นเริ่มต้นความกดอากาศเท่ากันในระดับ หนึ่งพันสิบสี่ นั้นพาดอยู่ริมริมพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเสียแล้วเท่านั้นนะครับพี่น้องในเช้าสายวันนี้ ซึ่งตกบ่ายไปก็มีการไหลเข้ามาของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมในทุกภาคตามฟอร์มเห็นไหมครับออกสเกลสีเขียวทั้งประเทศนั่นเอง โดยการพัดของกระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุมในวันนี้มีสปีดและความเร็วลมที่มากขึ้นกว่าเมื่อวานนะพี่น้องคือการ คือปรับระดับนะฮะปรับกำลังขึ้นไปเป็นปานกลางโดยเฉพาะในช่วงบ่ายไปนะซึ่งมีทิศทางเป็นสามสาย นั่นก็คือเป็นลมตะวันตกแล้วก็ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยในทุกภาคครับ พี่น้องดูภาพวันนี้นะฮะเห็นไหมครับวันนี้ ดูลมวันนี้นะฮะพื้นที่อีสานเนี่ยฮะด้านตะวันออกนะฮะ แม้ลมระดับล่างมันจะพัดด้วยกำลังอ่อนนะแถวๆทางภาคอีสานนะแต่วันนี้พัดเป็นไงครับพัดย้อนไปย้อนมาทะเลาะตบตีกันครับโดยเฉพาะฝั่งของประเทศสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราเนี่ยเห็นไหมครับสยุมขุมหัวกันอยู่นะฮะก็จะทำให้ทางลมระดับล่างที่เบียดกันใกล้พื้นผิวโลกกระแสอากาศก็จะยกตัวดันไอน้ำความชื้นขึ้นไป เป็นฝนฟ้าคะนองได้มากกว่าเขาฮะได้ดีกว่าพื้นที่อื่นเขานะฮะโดยเฉพาะสปป.ลาววันนี้ฝนเยอะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ในนั้นนะฮะยังคงมีกระแสลมที่พัด เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะพัดผ่านเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมวันนี้พัดด้วยกำลังแรงขึ้นจากเมื่อวานเช่นกันเป็นกำลังปานกลาง ทั้งนี้ในพื้นที่ภาคใต้ด้านล่างนั้นฮะพี่น้องวันนี้นะก็มีลมใต้พัดสอบขึ้นมาด้วยนะฮะหนึ่งสายเห็นไหมครับตามลูกศรสีดำทั้งหมดที่ผมทำเป็นไว้เป็นแนวลมระดับล่าง ในขณะที่การเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานอย่างกระแสลมระดับบนวันนี้ยังคงรักษามาตรฐานนะครับพี่น้อง คงแนวการพัดนะฮะด้วยการพัดสวิงผ่านพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเป็นทรงคลื่นกระแสลมตะวันตก โดยพัดตวัดลึกลงมาเหมือนเมื่อวานสวิงผ่านด้านตะวันตกของพื้นที่ภาคกลางขึ้นไปโดยการไหลพัดปกคลุมภาคเหนือ แบบเต็มๆเช่นเคยนะฮะแต่วันนี้แทงจมกว่าเมื่อวานนะครับพื้นที่ภาคเหนือ พี่น้องก็มองทิศทางการพัดง่ายๆตามแนวลูกศรสีขาวของลมระดับบน ส่วนลมมรสุมหรือลมระดับล่างนั้นพี่น้องก็ผมแทนแนวพัดด้วยลูกศรสีดำเห็นไหมครับ เมื่อการเคลื่อนไหวของมวลอากาศและการพัดพาของกระแสลมทั้งสองระดับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับพี่น้อง ในวันนี้นะฮะพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงถูกคลื่นกระแสลมนะฮะตะวันตกนำอากาศจมแห้งแทงปกคลุมเข้าใส่กระแส เข้าใส่นะฮะกระแสอากาศส่วนใหญ่ก็จะยกตัวไม่ค่อยได้นั่นเองนะไม่ค่อยมีฝนฟ้าคะนอง เช่นเคยฮะโดยพี่น้องภาคเหนืออย่าละเลยเรื่องฝุ่นละอองขี้เถ้าเผาไหม้นะครับเนื่องจากว่าอากาศกดจมลมมันก็ค่อนข้างจะนิ่งหมุนไปหมุนมา ไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าสะดวกสะดวกเหมือนปกตินะฮะก็จะเสียสุขภาพเอาครับ สำหรับพื้นที่ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย ด้วยเป็นภาพพื้นที่ที่ทางผ่านการพัดยกลางยกล่องของคลื่นกระแสลมตะวันตก หรือบางพื้นที่เป็นแนวสอบของลมระดับบนตามลูกศรสีขาวนะฮะประกอบกับวันนี้มีแนวลมระดับล่างสร้างทิศทางลมปะทะตบตีกันนะฮะร่วมด้วยนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่อีสานคมขวานติดฝั่งสปลาวนะจึงจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยทั่วไป ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกในวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง ได้บางพื้นที่บางแห่งจากแนวลมใต้ที่พัดสอบขึ้นมาแรงขึ้นนะครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้วันนี้นะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นหลายจังหวัดนะฮะหลายพื้นที่มากกว่าเมื่อวานเช่นกันเหตุจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดยกแรงขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีแนวสอบของลมใต้นะฮะเข้ามาเบียดปะทะก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มนะฮะหลายจังหวัดในพื้นที่ใต้ล่าง โดยตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคมซึ่งอุณหภูมิของอากาศโดยทั่วไปทุกภาคของประเทศไทยจะยังคงมีอากาศร้อนนะครับร้อนถึงร้อนจัดตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนครศรีนครราชสีมานะฮะ ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้เล็กน้อยบางแห่งบางจังหวัดนะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานีเป็นส่วนใหญ่ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี จันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพรพังงาสุราษฎร์ธานีกระบี่พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสำหรับสปป.ลาวเพื่อนบ้านวันนี้ลมล่างตีกันแน่นเต็มพื้นที่เลยนะครับโดยเฉพาะลาวตอนกลางนะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในแขวงพงสาลีอุดมไซเวียงจันทร์คำม่วนสารวัน สวรรณเขตเซกองจำปาสักและอัตตปือ คลื่นลมในทะเลในวันนี้นะครับพี่น้องทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ